ขอแค่คีย์เดียวอ่ะคุณก็ไปชนะชีวิตได้ละ บางคนบอกว่าเจ็บกายกับเจ็บใจอ่ะค่าเจ็บเท่ากัน ผมว่าไม่จริง เคยโดนอกหักไหมเจ็บเนาะระหว่างอกหักอะกับเอามีดแทงข้างหลังอะเลือกอะไร เอออกหักดีกว่าใช่ป่ะโดนมีดแทงเนี่ยมันน่าจะเจ็บกว่านะ เพราะฉะนั้นการเทรด Forex ง่ายกว่าการเล่นกีฬาเยอะ แต่งี้ครับวินัยเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากโอเคเดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันจะมีวินัยไม่ใช่นะ มันจะฝืนหน่อยนะ เพราะเราจะทำในสิ่งที่มันขัดต่อความเชื่อเรา แต่พอคุณทำซ้ำๆทุกวันทุกวันทุกวันน่ะเดี๋ยวมันจะกระตุ้นให้เรามีวินัยมากขึ้นและแกร่งขึ้น แต่ใจต้องแกร่งด้วย ใจต้องแข็งด้วยนะครับ ทุกอย่างเลยผมให้เริ่มจากการนี้ก่อนเลยครับสามอย่างง่ายๆสามอย่างนะหนึ่งเลยลองนอนให้เป็นเวลาก่อนคำถามคือถ้าวันนี้เรายังชนะตัวเองไม่ได้ กับการที่ถึงเวลาแล้วนอนอ่ะปิดทุกอย่างอ่ะเอาจริงๆจะชนะตลาดได้หรอ คุณจะทำธุรกิจคุณจะนำใครได้อ่ะใครจะตามคุณอ่ะก็ในเมื่อคุณยังนำตัวเองไม่ได้เลย คุณยัง control ตัวเองไม่ได้เลย เห็นด้วยไหมครับทำงานประจำเนี่ยคุณจะเป็นหัวหน้าได้ยังไงอ่ะในเมื่อคุณควบคุมตัวเองไม่ได้อ่ะถ้าคุณควบคุมตัวเองไม่ได้ คนก็จะควบคุมคุณไงเห็นด้วยไหมครับเริ่มจากการนอนก่อนตื่นนอนและตื่นให้เป็นเวลาให้ได้สองเนี่ยเลือกได้ไหมเอาอะไรเข้าปากรู้ไหมว่าตอนแรกผมไม่ได้กินกาแฟดำนะครับผมจะกินกาแฟส้มกับกาแฟลาเต้นะแต่โค้ชผมอะผมเข้าไปหาโค้ชตั้งแต่เดือนแรกเขาบอกว่าคุณต้องกินกาแฟดำพี่โทรบอกผมเชื่อไหมว่าหลังจากนั้นอะผมไม่เคยแตะมันอีกเลยผมชอบกินส้มตำมากเลยชอบมากๆมันโซเดียมเยอะเนาะแล้วก็ของดองอย่างเงี้ยผมชอบกินมากเลยกุ้งแช่น้ำปลาเนี่ยเชื่อไหมว่าตั้งแต่ผมจบมาราธอนครั้งที่สองแล้วผมตัดสินใจว่าผมจะเป็น the best อะผมตัดเลยนะตัดโดยที่ไม่กลับไปกินมันอีกเลยอะประเด็นคืออะไรไหมใจคุณแข็งพอหรือเปล่ามันคือการฝึกเขาเรียกว่าฝืนตัวเองในเรื่องเล็กๆน้อยๆอะเออต้องฝึกตัวเองครับกินให้ดีนะครับน้ำตาลนี่ตัดออกไปเลยนะรู้ไหมครับว่าน้ำตาลเนี่ยมันมีผลต่อสมองนะน้ำตาลนี่เผาสมองนะครับมันทำให้เราคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้รู้ใช่ไหมถ้าเป็นน้ำตาลจากผลไม้ได้ครับแต่ควรที่จะเป็นช่วงเช้าไม่ควรช่วงเย็นเพราะมันจะมีผลต่อการฟื้นฟูตอนนอนครับตอนนอนคือห้ามกินแม้แต่ผลไม้ครับบุหรี่นี่ตัดออกได้เลยนะครับแอลกอฮอล์ผมบอกเลยว่าวันเนี้ยต้องเข้าใจก่อนว่าการเทรด Forex มันไม่เหมือนการทำธุรกิจนะครับถ้าคุณทำธุรกิจแล้วคุณมีความเป็นผู้นำคุณมองคนได้คุณมองคนขาดบอกคนได้ใช้คนเป็นเคยได้ยินไหมหงเบ้งใช่ไหมครับหรือคุณอาจจะมีเงินคุณจ้างคนแล้วคุณไปเจอคนที่ใช่อ่ะคนคนนั้นอาจจะทำให้คุณร่ำรวยก็ได้แต่พอมาเป็น Forex แล้ว Forex มันคือคุณเป็นนักกีฬาคุณใช้ mindset คุณใช้จิตวิทยาคุณใช้ skill คุณใช้นิสัยคุณใช้เรื่องของจิตสภาวะจิตเชื่อไหมว่านักกีฬาใช้สี่เรื่องนี้เหมือนกันเป๊ะเลยอย่างเดียวที่ไม่เหมือนกันเลยไหมครับนักกีฬาใช้ร่างกายครับเจ็บทั้งใจเจ็บทั้งกายแต่นักเทรดอะกายไม่เกี่ยวข้างในล้วนๆแต่เชื่อผมนะบางคนบอกว่าเจ็บกายกับเจ็บใจอะค่าเจ็บเท่ากันผมว่าไม่จริงเคยโดนอกหักไหมเจ็บเนาะระหว่างอกหักอะกับเอามีดแทงข้างหลังอะเลือกอะไร เอออกหักดีกว่าเชื่อป่ะโดนมีดแทงเนี่ยมันน่าจะเจ็บกว่านะเพราะฉะนั้นการเทรด Forex ง่ายกว่าการเล่นกีฬาเยอะเยอะๆเลยครับอ่ะแล้วก็ออกกำลังกายครับการออกกำลังกายจะทำให้เราคุมตัวเองได้ดีขึ้นอันนี้ชัดเจนครับไป search Google เลยครับไป search Google ไป search YouTube ก็ได้นะครับมันช่วยให้เราเนี่ยสามารถควบคุมอารมณ์ได้สายสัมพันธ์ครอบครัวสายสัมพันธ์เจ้านายลูกน้องจะดีขึ้นแล้วพอคุณออกกำลังกายส่งผลแบบนี้นะพอออกกำลังกายเสร็จนอนดีเคยนอนไม่หลับไหมสมองมันคิดไปมันคิดมาเนาะสมองมันเป็นคลื่นเบต้าแอลฟาเนี่ยผมจำไม่ได้นะที่มันขึ้นความถี่อ่ะมันจะทำให้เรานอนไม่หลับแล้วเรายิ่งเครียดยิ่งนอนไม่หลับนะแต่พอเราออกกำลังกายหนักๆเป็นไงเชื่อไหมว่าทุกวันนี้นะผมชอบมากเลยออกกำลังกายหนักๆเนี่ยวันนี้ผมไปวิ่งใช่ไหมครับไม่พอนะผมมาเล่นเวทต่อที่พาราไดนะผมต้องการหมดอ่ะหมดไปแล้วมันเหมือนสลบอ่ะมันเหมือนหลับแบบเก้าชั่วโมงสิบชั่วโมงนี่ชอบมากพอคุณนอนดีปั๊บตื่นขึ้นมาสิ่งที่เกิดขึ้นคือตื่นขึ้นมาสดชื่นตื่นขึ้นมา fresh ควบคุมอารมณ์ได้เคยนอนไม่ดีไหมมานั่งฟังเนี่ยใช่ไหมบางคนเนี่ยนอนไม่ดีนะผมพูดไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจำได้อยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะแต่ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เพียงพอแล้วครับขอแค่ key เดียวอ่ะคุณก็ไปชนะชีวิตได้ละแต่บางคนเนี่ยนอนไม่ดีเนี่ยโหไม่ได้นอนนะสรุปแล้วโค้ชพูดอะไรวะเนี่ย <laughs> กูออกมากูยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยเห็นไหมครับหนึ่งชั่วโมงคนเราไม่เท่ากันพอเราออกกำลังกายนอนดีเดี๋ยวเชื่อไหมว่าพอเรากินดีแล้วอ่ะเราจะไม่อยากเอาอะไรที่มันไม่ดีเข้าร่างกายละ